ซึ่งวันนี้ก็จะเดี๋ยวก็จะมีความเห็นของหลายท่านนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสายของประธานาธิบดีทรัมป์เหมือนกันแต่ว่าทีนี้คุณผู้ชมเรามาดูประเด็นนี้กันต่อก่อนนะคะสั่งตรงจากห้องแอร์แหล่งมันแล้วก็นายกกัมพูชารวมถึงนายภูมิธรรมของไทยเราเนี่ยให้หยุดยิงทันทีเนี่ยนะคะว่าบอกว่าเป็นคนละส่วนกันการเจรจาเป็นระดับรัฐบาลส่วนทหารในสมรภูมิก็ยังต้องทำตามยุทธวิธีต่อไปตราบใดที่การหยุดยิงยังไม่ชัดเจนอีกทั้งจะมีการหยุดยิงก็ต่อเมื่อเขมรจะต้องเป็นฝ่ายมาขอเจรจาเองเท่านั้นที่สำคัญตั้งแต่เมื่อเวลาตี
ครับ
4ที่ผ่านมาทหารกัมพูชาก็ยังไม่หยุดยิงเพราะยิงปืนใหญ่และจรวด BM-21 เข้ามาที่พื้นที่ปราสาทตาเมืองธมและยังยิงเข้ามาในเขตช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อพยายามจะยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์คืนหลังจากที่ทหารไทยเข้ายึดได้ขณะที่ทหารไทยต้องใช้ปืนใหญ่พิสัยไกลยิงตอบโต้ไปที่เป้าหมายปืนใหญ่และเครื่องยิงจรวดของกัมพูชาเห็นไหมเริ่มตั้งแต่ตี 4นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าพูดถึงช่องอานม้าเนี่ยอย่างไรก็ตามในเพจ Facebook ชุมชนคนสุรินทร์นะคะก็โพสต์ ระบุข้อความว่าธงชาติไทยสะบัดอีกครั้งที่ช่องอานม้า 8 โมงเช้าวันนี้เสียงเพลงชาติไทยจากกึกก้องเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่เนี่ยเอาประเด็นตรงนี้ก่อนว่าตั้งแต่ตี 4กัมพูชาก็เริ่มแล้วใช่ไหมล่ะ นี่นะคะ
ใช่ครับ ก็ยัง เปิด